พบกับช่างกรอีกแล้วนะครับ วันนี้มาถอดล้างแอร์ Samsung Digital Inverter นะครับผม ติดตามชมนะครับ งัดขึ้นเอานี้ออกก่อนนะครับ ฟิลเตอร์นี่ตัวบนนี้นะ
ดูดูมันสนดูมันสน
ฟิลเตอร์มันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยฟิลเตอร์มันอยู่นี่นะ ตัน
ดูแมวแมวช่วย
เสร็จแล้ว
แมวช่วยไอ้นี่ด้วย
<laughs> เสร็จแล้วขันน็อตสองตัวนี้นะครับมีแค่น็อตแค่สองตัวนะ แต่ก่อนอื่นเอาตัวนี้ออกด้วยนะครับ เซ็นเซอร์มันมีฝาปิดอยู่นี้นะ ฝาปิดอยู่นี้นะครับ ถอดฝานี่ออกก่อนนะ ถอดฝานี่ออกก่อน แล้วก็เอาเซ็นเซอร์นี่ออกก่อนนะ ไม่งั้นมันจะติดฝานะครับ เสร็จแล้วก็ถอดน็อตสองตัวนี้แล้วก็นิ้ว อันนี้โป้งงัดขึ้นนะ มันจะหลุดนะ อย่างนี้เลย หลุดออกนี้เลยนะครับ อ๋อ อย่าลืมถอดซ็อกเก็ตด้วยนะครับ มันมีซ็อกเก็ตด้วยนะ ต้องถอดซ็อกเก็ตด้วยนะครับ เมื่อกี้ช่างถอดไปแล้ว แล้วก็จะมีน็อตยึดมอเตอร์ตรงนี้นะ เราไม่ถ้าไม่ถอดจากแผงก็ ตรงนี้นะ แล้วก็ดึงมอเตอร์ออกนะครับ แล้วก็ยกออกได้เลยนะครับ
กัดกูอีกไอ้สัตว์
ถัง
อืม กัดตีนทำไมเนี่ย
อืม ไม่ต้องแล้ว โอ้เมือกเลย เมือกเลยนะครับ
ไม่เคยล้างเลยมั้งเนี่ยกูว่า
เสร็จแล้วถอดโบนะครับ ต้องถอดโบนะ อาการขนาดนี้นะ มีน็อตยึดอยู่ตรงนี้นะ น็อตยึดตรงนี้นะครับ คลายน็อตออกนะ ให้มันหลวมรูดได้นะครับ แล้วก็ มีน็อตอยู่ฝั่งนี้นะครับ มีน็อตอยู่ฝั่งนี้นะครับ สองตัวนะ หนึ่งตัวออกนะครับ อ๋อสรุปมีสองตัวนี่หว่าเมื่อวาน <laughs> คิดว่ามีสามเลยขันไว้สามเลย ขันเพิ่มอีกตัว แต่ว่ามีแค่สองตัวนี้ก็มีสองกัน เสร็จแล้วก็ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นนะ รูดออกนะครับ ตรงๆนะ ต้องดึงออกตรงๆนะครับ ไม่ออกได้นะ โอ้โห พอสมควรเลยครับนี่ เยอะไหม <laughs> ยอดเลยครับตัวนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวล้างก่อนนะครับผม เอ๊
อืม
ดูไฟร้อนนะครับ ไฟร้อนก็ตันนะครับ
ต้องถอดแผงออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว cover ใหญ่นี้นะจะมีแผงรับสัญญาณอยู่นะครับ ต้องถอดออกก่อนนะเดี๋ยวต้องเป่าหน่อย ถึงจะน้ำเข้านะครับ
ถอดฝาหน้าหน่อยนะครับเพราะมันตันเยอะนะครับตรงนี้ งั้นมันจะฉีดไม่สะอาดนะครับ ถอดฝาหน้าออกหน่อยนะฉีดหน้าฉีดหลังนะครับย้อนสองสลับสวนทางกันถึงจะสะอาดนะครับ ตันมากครับ ตันมากเลยนะครับนี่ครับสะอาดสุดๆเลยนะครับ ลูกค้าแจ้งแอร์ ตัดไปเองนะครับทำงานแล้วตัดเองเป็น inverter นะเพี้ยนมันอะไรไปไม่ได้ตามนั้นมันก็จะตัดนะครับ ถ้าเป็นแอร์ธรรมดาก็คือจะไม่เย็นเฉยๆนะอาการนี้คือตัน ยกถอดออกนี้เลยนะครับ เหมือนยังไม่เคยล้างเลยครับแอร์นี้
ต้องปรับน้ำแรงนิดนึงนะครับ แต่เราฉีดตรงๆนะ น้ำแรงนิดนึงแล้วฉีดตรงๆนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ทะลุมาถึงข้างหลังนะครับ แต่ถ้าฉีดไม่ตรงฟินจะล้มนะครับ ต้องต้องระวังนะครับ มีเทคนิคอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าฉีดฉีดตรงๆอย่างเดียวนะครับ ถ้าปรับน้ำค่อยมาก มันก็ไม่ทะลุมาข้างหลังนะ มันก็ไม่ค่อยสะอาดนะครับ ต้องปรับน้ำแรงพอสมควร แล้วก็ฉีดตรงๆนะครับ
โอ้นึกว่าแมงกะพรุนเถอะ
โหลดนะ
อืม
ถ้ามันฝุ่นๆเยอะๆอย่างนี้นะครับต้องเอาแปรงขูดออกหน่อยนะไม่งั้นฉีดมันจะเข้าไปข้างในนะครับ ไปตันในอีกนะ ขูดออกก่อนนิดนึง ไม่งั้นฉีดมันอัดเข้าไปข้างในอีก ตันในได้นะครับ ขูดออกสักหน่อย แต่ถ้าไม่เยอะก็อัดไปเลยนะครับ ไม่เยอะนะขูดออกหน่อยนิดนึง ตัวนี้ปล่อยนานเกินนะครับเนี่ยเป็นเป็นลาหมดแล้วครับเนี่ย ไปใส่ blower นะครับ มีคลิปล็อกตรงนี้เนี่ยต้องต้องง้างออกก่อนนะถึงจะดึงขึ้นได้นะครับ มีล็อกอยู่นิดนึงนะ ง้างออกนะครับเอาดึงขึ้นนะ ยัดเข้าไปนะครับ เข้าแล้วดันตรงๆนะครับ จะเข้านะ แล้วก็ใส่ลูกยางครับ ยางอยู่ในร่องนี้นะ แล้วก็ ดันให้มันลงล็อกนะครับมีล็อกอยู่นะ ตรงนี้นะ อย่าลืมขันน็อตนะครับตรงนี้นะครับ ช่างกรลืมประจำนะครับ ใส่เสร็จแล้วอ้าวน็อตเหลือ ต้องมาใส่อีกต้องถอดใส่ใหม่อีกนะครับ มันมีสามรูนะครับแต่เราใส่ไปน็อตแค่สองตัวนะ ตัวนึงมันเป็นคลิปมันเป็นคลิปล็อก ก็เลยไม่ได้ใส่มานะครับมันเป็นคลิปล็อกนะ ตัวอื่นก็เหมือนกันนะ ตอนแรกช่างกรคิดว่า ช่างลืมใส่แต่ไม่ใช่นะครับมันมีแค่สองตัว แต่มันมีรูสามรูนะ เสร็จแล้วก็มาขยับ ตรงนี้ให้ได้ balance นะครับ ขันให้แน่นนะขันให้ตรงเหลี่ยมมันด้วยนะครับมันจะมีร่องมันอยู่นะร่องขัน
ข้อควรระวังนะครับช่างครับ เวลาขันน็อตนะครับ ขันให้เข้าส่วนแบนนะ ดูที่แกนนะครับ มันจะมีส่วนแบนแล้วก็ส่วนโค้งนะ เวลาขันน็อต ขันให้เข้าที่ส่วนแบนนะครับ อย่าไปขันเข้าตรงส่วนโค้งนะน็อตอ่ะ ถ้าเกิดขันเข้าตรงส่วนโค้งปั๊บเนี่ย มันไปจิกแกนนะครับ พอมันไปจิกแกนเสร็จปั๊บ ครั้งต่อไปเวลาเราจะถอดออกเนี่ย แกนมันจะเป็นรอย ทีนี้มันจะไม่ออกแล้ว มันจะติดนะครับ พอแกนเป็นรอยแล้วมันจะโบมันจะติด รูมันจะติด ทำให้ถอดครั้งต่อไปไม่ออกนะครับ ฝากเตือนช่างด้วยนะครับผม
ตายแล้วไม่หมดเลย มันกัดแอร์ครับเนี่ย เสียบท่อน้ำทิ้งเข้าไปก่อนนะครับ เข้าก่อนนะ แล้วก็ ยัดเข้าเลย นี่นะครับ ให้มันเข้าล็อกมันนะ ตรงเงี้ยง ล่างนี้นะมันเข้าล็อกอย่างในนี้นะครับ เข้าในนี้นะ ใส่ไหม เข้าเหลี่ยมเข้าล็อกตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะถ้าไม่งั้นมันจะไม่อยู่ตำแหน่งนะ แล้วก็ใส่มอเตอร์คืนเข้าไปนะครับ ใส่แผงคืนไปก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ติดมอเตอร์นะ ตัวเล็กตัวหนึ่งนะ ตรงนี้นะ เข้าเหลี่ยมเข้ามุมมานะครับ นี่ออกมานี่นะ ใส่นะครับ
ต้องเข้าล็อกตรงกลางนี่นะถึงจะกึบนะ มีล็อกอยู่ตรงนี้นะ ฟ้าบอกไฟมันกระพริบตรงนี้นะครับ ทำงานสักพักไฟกระพริบตรงนี้นะแล้วก็หยุด ตรงนี้นะ
เริ่มเย็นนะครับ เริ่มเย็นแล้วนะ ยังไม่กระพริบนะ เดี๋ยวรอดู พักนะครับ ถ้าไม่กระพริบก็แสดงว่า จบนะครับ ปิดจ็อบแล้วครับผม เย็นแล้วนะครับ ไม่มีกระพริบนะครับ คอมทำงานปกตินะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ช่างกรจะพยายามถ่ายแอร์ยี่ห้อใหม่ๆลงให้ชมนะครับ เผื่อใครจะติดใหม่หรือว่าจะถอดล้างเองหรือยังไงก็ชมเป็นแนวทางนะครับ หรือใครขี้เกียจอยู่แถวระยองก็ติดต่อช่างกรได้นะครับผม หรือว่าแอดเฟซไปที่ช่างกรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลิงก์เฟซไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เบอร์โทรด้วยนะ เดี๋ยวเบอร์โทรไว้ใต้ ใต้คลิปนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ สู้ๆครับ